เป็นที่เรียนมาหาคนมา
ทางตัวเกินทางตัว
ดูกับตัวของ
โอมศิษย์โอมทอง ศิษย์บ่ได้ทรงอาสน์ ศิษย์บ่ได้ประมาทครู เห็นฮอยครู ศิษย์ก้มกราบครูอาบไต้ ศิษย์บ่ได้เหมือ ศิษย์นำพ่อก็นำครู สาธุ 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 ฝูงข้าทั้งหลายขอโอกาสอาราธนารุกขเทพดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งพระอินทร์พระพรหมพญายมราช พระเสตปะพระมหาประธานเจ้าทั้งหลาย ทั้ง 18 พระคัมภีร์ พระสังคีนี พระรีพังคะ จงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้ มีใจใสศรัทธา มีมาลายังดอกไม้หอมห้วยเฮามาบูชา แห่งพระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ขอให้พระองค์ได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าสาธุ สาธุ สาธุ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน Dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระธรรม ขอให้พระธรรมจงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีตาไฟ ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนาลัย ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนารอด จงได้เสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่า Tiye matanāṃ Buddha tuṅtaṃ dhamma tuṅtaṃ saṅgha tuṅtaṃ. ขออัญเชิญพระอรหันตาเจ้าทั้ง 18 พระองค์ตาเจ้าจงได้โปรดเสด็จลงมา ตาทรงแจ้งสรยาน ในขอบฟ้าและแดนดิน Ku a arahaṃ buddha นิมนต์ dhamma นิมนต์ saṅgha นิมนต์ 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 Buddho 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 buddho. Buddho, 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 buddho.
ราชกาโตระจะปะคารยะโคหาสารยะตาเขาระยะเปเชระยะกะระยะโมเฮเชระยะกะกะปะระยะสะเจกตาเขาระยะตาเขาระยะเอสริยะกะกะระยะกะกะเขาระยะสารยะกะเขาระยะกะกะระยะเอสริยะกะกะระยะโซเชยะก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 ะระยะวะสะอาตาคระยะเอสริยะกะกะระยะวะสะระยะกะวะกะระยะสะริยะกะวะระยะเตวะระยะการิวะโตเชยะกะตาคาปะระยะโตเชอะตากะเอระยะกะระยะกะกะระยะสะยะเตกระยะกะตาเตระยะกะเตเอสริยะกะกะระยะกะกะกะสะสะสะกะเตเอสริยะกะกะระยะวะสะสะกะกะระยะโกตาเตระยะกะตาเตระยะกะกะตาเตโอ้ยจักสิให้ปานใดอีกเนาะ จักสิให้ปานใดอีกค่อยสิได้อีกโอ้ยสิให้บอกไอ้ซื่อๆตรงๆคักๆอีหลีแน่ๆอีหลีตัวนี้ โอ้ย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 
จั่นแหล้วปู่คนปึกเนาะ
โอ้ยนอนนางเอ้ย
ลูกหลานเป็นคนปึกเนาะปู่
ให้ใกล้ให้เจียดปานนั้นกายังเอาบ่ได้อีกอยู่โอ้ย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 เฮ็ดจังไดบัดนี้
เอาก็ให้ปู่บอกมาตรงๆแข็งๆนี่ล่ะค่ะ
โอ้ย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  อยากได้แขนแขนเฮ้ย แต่มันอยากได้แขนค่ะเฮ้ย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 
มันจั่งสิถืออยู่เนาะ
ให้แล้วก็เอาบ่ได้
ปึกบัว
กับลูก
ให้ไปอยู่
ย
หลานปึกเนาะ
ทั้งนอกให้เห็นปานนี้ก็เอาบ่ได้เอาลงแสลบแก็บให้เขาเบิ่งน้อยๆก็เอาบ่ได้อีก37กระดอกกระเดียอยู่ทั้งในบอก36อยู่ทั้งนอกบอก37ก็ยังเอาบ่ได้อีกโอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดเนาะนางเอ้ยเฮ็ดจังไดวะเนาะ
กับผู้ลูกผู้ขากับเป็นคนปึกเนาะปู่กับบ่จงบ่แจ้งก็สิแปลบ่ออกล่ะถ้าเป็นปริศนา
อยากได้ตรงๆว่าซั่นเถาะ
จ้า
เอสากาปรายเสยะโตทะสยะกตาโคหราสะเจยโตเตสยะกะคาคาคาสสะกเตสยะกโตเตดายะกะกเต โอ้ยเสี่ยวให้เกี้ยงให้ร้อนปานใดอีกวะ
ให้ดีๆ
ก็สิให้บอกคักโพดอก งวดนี้เอาเห่าสามก้า เห่าสามก้า
เข้าสามก้าสามเก้า
เห่าสามก้าเห่าสามก้า
เข้าสามก้ากะสามก้า
เห่าสามก้า
เข้าสามก้า
เห่าสามก้า
หา
ผู้ลังคนกับรู้แล้ว
เข้าสามก้า
ผู้ลังคนกับรู้แล้ว อันผู้พูดกับผู้คือเขา
หาสามเก้า นั่นบ่เห็นบ่ปูจังสิลูกกับปึกเห็นบ่แปลว่าก็บ่บอก
ผู้พูดกับผู้คือเขาผู้ความฟังเธอเดี๋ยวเอ้ยยันละล่ะเอ้ยว่าตัว สู้ผู้ใส่กับบ่ได้บัดความเว้านี่เก่งกว่าผู้ใส่ เด้
เข่าสามก้า
เห่าสามก้า เห่าสามก้า
ห้าสามเก้า
ถามพระคุณเจ้าเด้อเพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างแท้บ่ เพิ่นสิสร้างอีกบ่ ถามพระคุณท่านเบิ่งดูสิเฮ็ดบ่
เอิ้นพระคุณเจ้ามา
ปู ปูมานี่ดูปู
สิเฮ็ดบ่ คันสิเฮ็ดสิให้ตรงๆแน่เดี๋ยวนี้ ก็สิหาว่าบ่คักไว้สิบอกตรงๆ3ตัวซะดอก
ก็บอกสามตัวนั่นล่ะ
คันบอก 2 ตัวก็ยังเอาบ่ได้อยู่ โอ้ จักสิเฮ็ดจังได เอโตสาริอาโตทาเนไอสิเรรากกตาว่าจังไดพระคุณเจ้าเอ้ยสิเฮ็ดอีหลี
อ้อ
เจริญพรปู่เจริญพร
บ่ จะเฮ็ดจริงบ่น้อผู้ข้า
เออก็อาศัยบารมีปู่นี่ละปู่ อาศัยบารมีปู่
คันว่าสิเฮ็ดสิสร้างอีหลีจะซอยเด้อพระคุณเจ้าเอ้ย จะซอยผู้ข้าก็สิซอยซอยก็สิซอยในขุมทรัพย์ของผู้ข้านี่ล่ะเนาะ ก็ค่อยเอาไปเฮ็ดเอาสิไปแปลเป็นหยังกะอะไรแล้วแต่สิเอาไปแปลเป็นเอาเด้อ เอโตสารายาตาคาคคาสาสาริยวตาเทเรโกคตาเสนยโกเทสยกาเอโตทารายากาควรยสจกโตเตระยกวตาบาตาเทระยะโจคาปรยสจกโตเทสะกกังกากเตสริอาตาเกโกตารายากากาเสรยาตาเต เฮาสามกา
เขาสามเก้า
เก้าสาม
เฮาสามกาเฮาสามกา
เก้าสามเก้าบ่
539เท่านี้บ่ปู่ว่ามีสองตัวบ่
ก็ยังอยากได้อีกอยู่โอ้ยก็อยากได้หลายเท่าไหร่นะ
ก็อยากได้อีกเนาะ ก็มีทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ปุ่น บ่มีว่าใจเดียวเลยเนาะ บ่มีว่าเอาทีเดียวพอ
คักคักบอก คักคักรถปู
อาสาสสกตาเทสะระวะปรยโกขะขะสะสิจกโตเทสะเอโกตาราปารายังกาคาเอโตตารโยโตสิจกโตเทสะยะกะคงคปรยตาสิจกโตเทสะอริยกโตเทระยโกเทสะยกตาเชดวะปรยโกขะขะสะสะโกตารยปะขะขะโสเสเอวรโยสะจิกตาโตตารยังกังกวรยตกา ผู้เฒ่าผู้ใส่มา19คน แต่ว่าศูนย์อยู่9คน
ฮะ
ผู้ใส่มา19คนแต่ว่าศูนย์อยู่9คน
ศูนย์อยู่เก้าคน
ศูนย์เก้าคนศูนย์
ศูนย์เก้าคนกับศูนย์เก้า
ศูนย์มันศูนย์
กับ 19คั่นล่ะเนาะปู่ตรงๆนะปึก
ศูนย์
จักแล้วจักสิปึกบ่ปึกบ่รู้แล้วเนาะ
บ่ปึกปู่เนาะ
เดี๋ยวปู่
เอตาปรยาสีกาเตสีอาตาหกกาเอโสรายาปรยสีอาโตสียกโกหารายันตาเอสารยโตทาหิอปริยันตาคาหาสสกเตเอคารยโตเตสะตานายังกังกคตาเสสะเยเตสิรยกโตสันนิยกาเตอปรยโตสิจกตารุรยังกการยโตสิรายังกกหาสสิสุสุสุกกกกังกรายันตาสิอริยโกโตสิรยกตาเอตารยโกคารยังปปรยกขัสสะโสกรยโคตารยกกังกังปรยสัสิจกโตเอตาตาตุรยังกังกังกังโอหาสาสิสารยกโตเตริอาตุเตริอาเตเสยกโตเกกาตาเทเสยกโตเต บักข้าว14หน่วยสิให้ได้บ่ละนางท่านถึง
ได้ค่ะ
ได้ ได้ก็สิได้บัตรนี้ละเว้ย ได้ก็สิได้บัตรนี้ละเว้ย บักพร้าว14หน่วยนะอย่าลืมนะ
ค่ะ
นะบักพร้าว 14 หน่วย
บ่ลืมค่ะข้าว14หน่วย
เด้อขอน้ำเท่านั้น
อย่าว่าปู่ให้ถือซะก่อนนี่นะ
โอ้ยคำบ่ถึงบ่เอาก็ยังว่า คำบ่ถึงบ่เอาแต่ว่าคันถึงได้ไหมซอยเฮ็ดซอยสร้างน้ำเด้
ถือก็ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดสร้างนำพู้นแหล้วปู่
เว้ยกับคุณตัวเนาะคันซั่นสิว่ามาเฮ็ดบุญติ
จ้า ค่ะ
เอาพระคุณเจ้าว่าสิเฮ็ดสิสร้างก็สิซอยนะก็สิซอยก็สิซอยซอยกันซอยกันเอเอสิสาวราปารยาสิสกตาติสอาปาระยะกะคาคาสสกเตเอกาปรโยเสเชสกะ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 ระยะตาเชกะเจเจโรเรอารยะโตสังกะกะระยะตาเสเชสกโตเตสะกตาโหคคารายันตติเอสารยะกะเกกะปรยาตาเจรวิยกตา เฮาสามกา เฮาสามกาเอ้ยเฮาสามกานี่เข้าเต็มๆนี่เฮาสามกา
ค่ะ
เฮาสามกาเข้าเต็มๆฆ่าแล้วขันเอาบ่เป็นก็บ่ได้เด้อเฮาสามกา
ค่ะ
เฮาสามกาให้เท่านั้น นะสามตัวแต่ว่าสองตัวนี่ผู้เฒ่ามา19คนแต่ศูนย์อยู่9คน
ดังๆนะปู ดังๆ
ค่ะ
มา19คนแต่ศูนย์อยู่9คน
ค่ะ
ฆ่าแล้วคันถืออย่าลืมนะบักพร้าว14หน่วยแล้วก็มาเฮ็ดบุญนะ
ค่ะ 14 หน่วยค่ะ
อย่าลืมนะ
จำใส่ memory แล้วค่ะปู่
บักพร้าว 10 บึ้งปุ่นตัว ทักจำนี่สุดยอด แต่ว่าคันถือแล้วต้องเฝ้ามาเด้
จ้า บ่ฟ้าวบ่ได้ปู่ถือมาแล้วฟ้าวเลยค่ะ
14 หน่วยนะ 14 หน่วยนะบักพร้าวเด้อ
ขอให้ถือขอลูกให้ฟ้าวมาเฮ็ดเลย
เอา ว้ายเฮาสามกามันเพียงบ่จะบ่ถือนี่
ตัวเริ่มถามมันในรถด้วยบัดนี้
เฮาสามกานี่มันถือกันดิ มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะเน้นๆแคนๆแล้วแม่นบ่ค่ะปู่นี่
ให้เท่านั้น มันสุดแขนแล้วมันควันหมดแล้ว มันควันหมดแล้วมองแม่นแล้ว นะอย่าไปเชื่อผู้ใดก็เชื่อผู้อื่นกันแล้วแต่สิเชื่อบ่เชื่อก็สร้าง บ่ได้บังคับให้เชื่อเด้อ
ค่ะ
มีให้เท่านั้น
ค่ะ
ขออีกก็บ่ให้
ค่ะ
มีให้เท่านั้นเอาให้ได้เฮ็ดได้สร้างให้ได้กินได้ทาน นะ
ค่ะ
ให้ได้ใช้ได้สอย
ค่ะ
ไปทางใดก็ให้โชคดีมีไส้ไปทางใดก็ให้มี คนอุปถัมภ์ค้ำชูเด้อบัดนี้เด้อ
สาธุ
เอา ให้ได้ให้ดีให้ห้างให้มีดีได้มีให้เท่านั้นแต่ว่าอย่าลืมคำมั่นสัญญา
ค่ะ ค่ะ
คันถือซุ่มนี้ออกมาอย่าลืมมะพร้าว14หน่วย
ค่ะ
ขอนั้นเท่านั้นเอามีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ สาธุค่ะปู่
ให้สุขุสุคนไปดีมาดี ให้มีสุขมีไส้ไปน้ำกันให้ได้เด้งวดนี้ให้ได้เบิดสุขุสุคน
ค่ะ
นะผู้ลังคนก็สิมึงเสียกูละกูสิลอยเอาหลายก็หมู่ว่าซั่นว่าจะเป็นไผล่ะนะเอามีเท่านี้ให้ได้เท่านี้ เพราะว่ามันสิออกเท่านี้
สาธุปูสาธุ
เอตาปาเรอาเสจตกตาตานะยะกตาโคคารายาปะคารายาโสจิตกตากาเจเสเกกโตอุ้ยพระคุณเจ้าคนขึ้นสิหลายไทยละบัดนี้คนขึ้นสิหลายแต่พระคุณเจ้าเออสิไปจังไดเนาะบัดนี้สิบ่หนหวยหวยหนบ่เนาะ
เด้อปูเด้อ สาธุปู สาธุเด้อปูเด้ออนุโมทนาสาธุ
คนขึ้นสิหลายไทยละบัด เอานี่เท่านั้นล่ะกราบนมัสการลาเด้อผู้ข้าอาตาคาเรยาเตโอตาปรโยโสสะขะทังคาหาตาเอสารายาโตเตสยาตาเฮราริอากูกังปังกะคาสชิจกตาโรเรียนเตจาเยยาไป